สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหา Honda Civic ตาโตสตาร์ทแล้วเงียบนะครับ ก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมี ไขควงเล็กนะครับ แล้วก็ไขควงวัดไฟ แล้วก็ ไว้สำหรับเหล็กไว้สำหรับกระเทาะตัวไดสตาร์ทนะครับ แล้วก็น้ำยาล้างจานวิกน้ำยาล้างห้องน้ำวิกซอล นะครับ อาจจะมีมัลติมิเตอร์ด้วย แต่ตอนนี้เราไม่ได้ใช้นะฮะมัลติมิเตอร์ ก็ สตาร์ทเงียบตอนแรกนั้นนะครับ เราก็วิธีการง่ายๆ แล้วก็ใช้ อุปกรณ์เป็นเหล็กครับ เราจะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็มาเคาะที่ตัวนี้ครับ ตัวที่อยู่ใต้ ตัวนี้นะฮะ ดำๆใต้ท่อยางตัวนี้นะครับ ท่อน้ำตัวนี้ก็ตัวนี้จะเป็นไดสตาร์ทนะครับ ปกติอาการสตาร์ทแล้วเงียบเนี่ยมักจะเกิดจากไดสตาร์ทเนี่ยครับมีปัญหาใช้ไปนานๆแล้วมันเกิดผงฝุ่นไปเกาะตรงแปลงถ่านทำให้ไฟเดินไม่สะดวกนะครับ อันนี้ ที่ทำนี่คือผมแก้ปัญหาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยนำมาแนะนำกัน พอผมเคาะเสร็จแล้วปุ๊บไปสตาร์ทใหม่ปรากฏก็ยังเงียบเหมือนเดิมครับ อันนี้ปัญหานี้ก็ ลองหาวิธีใหม่นะครับ ก็ลองก้มไปดูที่ สายไฟที่จ่ายไฟเข้ามาที่ตัว ไดสตาร์ทนะครับ สายไฟที่เราใช้ที่มีก็คือจะเป็นเส้นนี้ครับ เดี๋ยว เป็นเส้นนี้ครับ ไม่รู้ภาพจะเห็นว่าเส้นนี้แหละครับ เส้นนี้นะครับมันก็จะเสียบเข้ากับตรงตูดของตัวไดสตาร์ทนะครับ แล้วก็แค่ดึงจุกถอยหลังออกมา ดึงออกมาลักษณะนี้นะครับ อันนี้ผมไม่อยากแก้นะฮะ เดี๋ยวปลั๊กดึงเข้าดึงออกเดี๋ยวมันจะเสียหาย ก็คือพอดึงออกมาปุ๊บเราก็เปิดมาดูนะครับ ตรงข้างในเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆลักษณะเป็นตัว คลิป ล็อกที่เสียบเข้ากับ ตัวมีแท่งเหล็กออกมาจากตัวไดสตาร์ทนี่นะฮะ ปรากฏว่าเราดูแล้วเราพบว่ามันมีสภาพตะกันเยอะฮะ ไฟน่าจะเดินไม่สะดวก เราก็เลยลองเอา ไขควงวัดไฟครับ ก็ลองมาใช้ดูนะครับ ก็ลองมาใช้ดู เอาตัว ไขควงวัดไฟแบบนี้นะฮะ ด้านหนึ่งเป็นตัวคีบเนี่ย เราก็คีบเอาที่ขั้วของปลั๊กนะครับ แล้วก็ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งของไขควงแล้วก็จิ้มที่ตัวถังรถ ก็คือถ้ามันมีไฟมาเนี่ย ตัวไขควงก็จะมีไฟขึ้น แล้วก็บอกให้เพื่อน ช่วยกดสตาร์ทหน่อยปุ๊บ พอกดสตาร์ทปุ๊บ ปรากฏว่าไฟแดงเมื่อของคันนี้นะฮะ ไฟแดงมันติดขึ้นก็แสดงว่าไฟจ่ายมา เพียงแต่ว่าไดสตาร์ทไม่ทำงาน ทีนี้เราเห็นแล้วว่าเมื่อกี้เราก็เคาะไปแล้วมันก็เงียบ ไฟก็มาแล้ว แต่ไปเข้าไม่ถึง เราก็เลยสงสัยว่าขั้วสกปรกหรือเปล่า เราก็วิธีการนะครับ เราก็จะเอา น้ำยาวิกซอลนะครับ เทใส่ ฝาขวดนะครับ เล็ก แล้วก็เอาไอ้ตัวขั้วที่เราพบว่ามีตะกันเยอะๆเนี่ยแช่ลงไปในนั้นประมาณสัก ครึ่งนาทีนะฮะ 30 วินาที เสร็จแล้วเราก็ดึงออกมาแล้วก็ปล่อยให้มันแห้ง อาจจะเป็นว่าให้น้ำยาเนี่ยมันกัดตัวตะกัน พอแห้งเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ไขควงเล็กๆเนี่ยครับ ขูดขูดตรงเขี้ยวตรงที่มันเป็นผิวหน้าสัมผัสของตัว contact นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลอง เสียบปลั๊กกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ลองสตาร์ทอย่างคันนี้เนี่ย สตาร์ทเราทำเสร็จแล้วมันก็เลย สตาร์ท โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีครับ